ปลาทูครับสดสด ตัวใหญ่ๆเฮ้ยกระดกกระดก ไต๋จังวางเหยื่อ โดนปลาทูครับ อ้าวอันนู้นตัวเล็กอะ ปลาแป้นก็เยอะ วางปลาเหยื่อลากปลาเฮ้ยอะไรอะอีกซี เฮ้ยปลาดิบปลาดิบ
เขาประชุมไอ้อะไรหมู่บ้านแล้วก็ไอ้ศาลเจ้าแม่ประมงอะไรด้วย
นี่ครับเอ้ย
หลายอย่าง
ปลาทูสดสด ปลาแป้นเยอะกว่าปลาทูอีกอะ
อืม
สดๆเลยตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เอามา
อืม
โอ้นี่ครับนี่นี่
เอาฝ่ามือ
ไซส์สวย ละเอียด เอาอวนมาแล้วก็ ไปลากปลาต่อแล้วไต๋จังนี่ครับ เพียบเลย